สวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่องuaichai Channel นะครับ ขอสวัสดีในยามสายๆของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ตาม ไอ้หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ มาทำการ ลอกสระนะครับ ลอกสระน้ำ นะครับ เกี่ยวกับ งานของ อ่าเกษตรนะครับ ทาง เจ้าของนานะครับ ขยายสระให้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ลึกขึ้น นะครับ ก็ วันนี้ หลังจากที่เราได้ทำการลอกคลองที่บ้านโคกยาง นะครับ บ้านโคกยาง ตำบลทรัพยานางรองบุรีรัมย์นะครับ เมื่อวานนี้ เสร็จสิ้น ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็ทำการมา ขุด สระโครงการอีกประมาณสัก ระยะหนึ่งนะครับ ก็คงจะ หลายลูกนะครับ คงจะหลายลูก หลายลูก ก็วันนี้เราก็เลยมาติดตามหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ มาโชว์ฝีมือที่ว่าจะ ตกแต่งขอบบอนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ขุดสระ ได้เนียบขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ครับผม ตกแต่งขอบบอขอบสระ นะครับ ขอบสระ โอ้ดินสวยงามมากครับ เป็นดินทรายเนาะ เป็นดินทรายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าดินทรายอย่างนี้ถ้าเอาไป เอ่อ ถมหน้าดินนี่โอเคเลยนะครับ
สวยงาม
อ่ะ ท่านรองดุกดุยมาเยี่ยมหรือเปล่า รองดุกดุยมาแล้วครับ มาดูลูกน้องมาเชียร์ลูกน้องต่อ เนี่ยถ้าได้ดินอย่างนี้เนี่ยไปถมหน้าดินไปถมที่นี่สวยงามเลยครับ ก็ดินทรายสวยสวยสดงดงามเลย เขาไม่ให้หรือเปล่าเนาะแต่เขาให้นี่จะมาขอสักสี่ห้าเที่ยวนี่
โอ้เกือบจะร้อนแล้วนี่
ทำไมล่ะ
พูดอย่างเองนะ อะไร อ๋อความลึกของเรามันพอดีอยู่
อ๋อ
อ่าขอสวัสดี เอฟ ซี uaichai Channel
อาสวัสดี ครับสวัสดีท่านรองลูกดุยนะครับนี่
สวัสดี เอฟ ซี uaichai Channel
ครับผม
อย่าลืมกด subscribe ให้นะ อย่าถึงหัวขา
ตกลงมีสองลูกเนาะตรงนี้เนาะ
ตรงนี้มีสองลูก
แล้วตรงไหนอีกเหลือตรงไหนอีก
เก้าลูกอ่ะ
เก้าลูกทั้งหมดเก้าลูกใช่ไหม
ครับทรัพยาเก้าลูก
อ๋อ
มี
แจ่มเลย
มีปลาไหลไหมเนี่ย
ไม่น่ามีหรอก
เนาะ
มันโคลนมันน้อย
น่าจะหลงเหลืออยู่
อืม
ฝีมือมันดีขึ้นทุกวันขึ้นขึ้นเลยเนาะ
อืม เอาวันนี้ท่านรองมาดูลูกน้องนะครับท่านผู้ชม มาให้กำลังใจลูกน้องซื้อของมาฝาก แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ขุดสองลูกนะครับ สองลูกเลย แล้วก็ทั้งหมดมีเก้าลูกในตำบลสัพพยาใช่ไหม หมู่ไหนหมู่ไหนบ้าง
มีหมู่สี่หนึ่งลูก สองสองลูก
ครับ
จำไม่ได้นะหมู่เก้าเลย
อืม
หมู่สิบสองเลย
ทั้งหมดเก้าลูก
หมู่หมู่แปดลูกหนึ่งขุดไปแล้ว
เออ
หมู่หนึ่งด้วยหมู่หนึ่งน้องม่วงเลย
โอ้ถึงดินแข็งพอดีเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเป็นหินใช่ไหม
หินหินหลาน
โอ้หินดาน โอ้ดีนะมันถึงพอดีเนาะ ระยะสามเมตร โอ้งานงานยากเลยนะเนี่ย
แต่ข้างบนมันง่ายธรรมดา
ใช่
ง่ายไม่ยาก
ไม่เป็นอุปสรรคครับไมโครเราตัวใหญ่ กำลังเยอะ
แต่ฝีมือเด้เนาะ
ครับ
ทำอย่างกี่ปีไม่ใช่นี่
เนี่ย คือใช้ได้อยู่ พวกนี้มันต้องใจรักด้วยหรอพี่ใหญ่
ใช่
ใจรักด้วยถ้าใจรักนะมันไม่นานดอกเป็น
แต่เข้าใจ วิธี
ครับ แต่ทำพอแต่พระพระเพลินไม่ชอบมันแล้วก็ ไม่ได้เรื่องหรอก
มีการวางหินยังไงมันถึงจะพอดี
เนี่ย เนี่ย สายตาดีด้วย
อ่า ตาดี
ครับสีมือของน้องสุดยอดมากเลยนะครับ ตกแต่งขอบสระได้สวยงามนะครับ slope สวย นะครับโอ้โหหน้าตัดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าแนว slope นะครับ อันนี้ slope โอ้โหระยะ slope นี่แน่นอนมากครับ คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา คิดว่าวันนี้จบนะครับ ไม่มีเหลือ วันละลูกวันละลูกนะครับท่านผู้ชม โดยผลงานของหนุ่มสุรินทร์สุดหล่อ เก่งมากเก่งมากครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งไปดูผลงานตอนจบ พอดีเจ้าของสระนะครับ ท่านปลูก ต้นยูคาลิปตัสนะครับ ไว้ขอบขอบสระ แต่ทีนี้ โครงการขุดสระมันกว้างนะครับ มันกว้างอยู่ที่ สิบแปด เมตร ยาว สามสิบสี่ เมตรนะครับ ก็ กินเนื้อที่นะครับ กินเนื้อที่มา ตามแนวคันคันสระเก่านะครับคันแนวคันสระเก่าเนี่ยประมาณนี้ครับ บังเอิญว่า มีต้นยูคานะครับกำลังเหมาะเหมาะมือเลยนะครับ เท่าแขนนะครับ เท่าแขน ก็เลย ขอท่านนะครับ ขอเจ้าของ อ่าที่นะครับว่าผมขอเถอะครับไม้ยูคา เพราะว่าถ้าเอาไว้ไม่โคเกลี่ยก็คงจะเสียหายเปล่าๆเอ่อต้องขอบคุณเจ้าของที่นะครับ แล้วก็เจ้าของไม้ยูคาเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ อ่าสงสารนะครับ แล้วก็ยกให้บอกว่าเอาไปเลย เอาไปทำอะไรก็เอาไปนะครับ เป็นไม้ยูคาสวยๆด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่นะครับ ขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยนามท่านนะครับ แต่ก็ขอนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีจริงที่ท่านได้ทำทานกับผมนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ยูคาก็ขอให้ท่านนะครับ ได้เป็นเสาหลักเสาเรือน นะครับ เป็นเจ้าคนในคนต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครอง ท่านนะครับ เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ จาก ใจของuaichai Channel นะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ กับเจ้าของที่นะครับที่ ให้ต้นไม้ยูคานะครับ ก็ขออานิสงส์นี้จงนำให้ท่านมีความสุขความเจริญต่อไปนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสระนะครับของ หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ ได้ขุดสระอันนี้ตอนนี้ผมย้อนสอยแสงไปนิดนึงนะครับ ได้ขุดสระโครงการหมอดิน นะครับ โครงการหมอดิน ลูกละนะครับ ลูกละไม่แพงนะครับ ลูกละไม่แพงเกี่ยวกับการขุดสระนี้เจ้าของที่ก็ออกออก นะครับ ออกเงินนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับค่ารถย้ายนะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆ รัฐออกให้นะครับ ช่วยให้กับ พี่น้องชาวเกษตรกรของเราได้มี สระน้ำกักเก็บน้ำเอาไว้นะครับใช้ในยามหน้าแล้งนะครับเห็นถาม เอ่อเจ้าของที่นะครับท่านก็บอกว่า จริงๆแล้วลูกเก่าเนี่ยก็ก็เก็บเก็บน้ำไว้นะครับ ถ้าไม่รบกวนหรือไม่สูบออกนี่นะครับ นะครับตลอดแล้งเลย นะครับใช้ได้ตลอดแล้งเลย โอ้โหนะครับแล้วทีนี้บังเอิญว่า ได้ ขุดเพิ่มเติมครับเนี่ยความกว้างของมันนี่สิบแปดเมตรยาวไปสามสิบสี่เมตรนะครับแต่ฝั่งนู้นแลดูจะบานนิดนึงนะครับเมื่อกี้วัดแล้วได้ อ่ายี่สิบเมตรฝั่งนู้นนะครับกว้างไปยี่สิบเมตรฝั่งนี้สิบแปดยาวสามสิบสี่เท่ากันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับทีมงานรถตักลูกดุยดินด่วนของเราไม่ไม่เคยเกี่ยงครับเรื่องตรงนี้นะครับมันบานมันมันยังไงก็เราก็ต้องทำให้มันได้รูปได้ทรงนะครับไม่มีการหุบไม่มีการตัดนะครับ บานก็บานไปนะครับ เมื่อกี้ท่านรองลูกดุยนะครับก็ อาศัยว่า ท่านใช้ผมให้ช่วยจับตลับเมตรให้นะครับ ก็ช่วยท่านนะครับวัดนะครับท่านมีวิสัยทัศน์ดีมากครับก็ถือว่า เจ้าของที่ก็ได้ที่ที่สวยงามเนาะ ที่ที่สวยงามครับ โอ้ต้องดีใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานของรถตักลูกดุยดินด่วนแล้วก็ทีมงานของ เอ่อเอาไม่ใช่ทีมงานเจ้าของที่นะครับเจ้าของที่ท่านได้ ได้รูปแนวสระอย่างสวยงามนะครับก็ เวลาตอนนี้น่าจะสี่โมงนะ สี่โมงยี่สิบนาที นะครับเวลาก็ล่วงเลยมา แดดร่มลมตกแล้ว หนุ่มสุรินทร์ของเรา เข้ามุมสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยเข้ามุมอับแล้วเหลือมุมสุดท้ายนี่แหละ กำลังจะเก็บ มุมแล้วนะครับท่านผู้ชม จากที่เราดำเนินการมาตั้งแต่เช้านะครับจุดตรงนี้แล้วก็มานี่เลยมานี่ ทำงานมานี่แล้วก็ไปเข้ามุมนู่นเสร็จแล้วก็ไปมุมนู่นนะครับแล้วก็เลี้ยวไปนี่เลย มุมสุดนะมุมที่ สามหนึ่งสองสามสี่มุมที่สี่กำลังจะเข้ามุมที่หนึ่งแล้วนะครับมุมแรกเลยครับ อ่าเข้ามุมสุดท้ายแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับน่าจะตรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก เอ่อสามสี่สิบนาทีนะ ก็น่าจะเสร็จแล้วก็ขึ้นเก็บรายละเอียดตามขอบสระปรับรูปแบบอีก นะครับก็คงจะจบสิ้นกระบวนการนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เวลาใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ยังนั่งเฝ้าไอ้หนุ่มหน้ามน คนใจเย็นอยู่นะครับ หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ของเรา ยังทำงาน ยังไม่จบเลยนะครับตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้ว เหลือมุมสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คงจะมุมนี้ใช้เวลาก็คงจะไม่นานนะ ไม่นานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเสร็จจากมุมนี้เสร็จขึ้นขึ้นแต่งขอบสระอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นแต่งขอบสระ ให้มันดูเรียบร้อยนะครับมันดูสวยงาม แล้วก็ถือว่า จบนะครับ ทีเดียวผ่านครับเอาไว้ทีเดียวผ่านเลย นะครับจะต้องไม่มาแก้งานอีกนะครับปิดคลิปไปหน่อย
ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงเสร็จใช่ไหมครับ
<laughs> สระหมอดินครับ เสร็จเสร็จเสร็จ
ครับก็
หมอดินหมอดิน
ทั้งทั้งวันเหนื่อยไหมทั้งวันเหนื่อยไหม
โอ้เมื่อยมือหมดเลยไม่ได้หยุดเลย <laughs> เต็มที่ครับเต็มที่
เมื่อยมือหมดเลย ครับเอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยปิดคลิปไปหน่อย
อ่าคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเอ่อช่องอะไรพี่
uaichai channel
uaichai channel นะครับฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวจะเห็นเอ่อคลิป แมคโครผมขุดบ่อขุดอะไร เยอะแยะไปหมดแล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับผม